สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม <laughs> ถึงบ้านแล้วมาหาลูกก่อนเลย โอ้อาบน้ำจับผมแล้วหอมแล้ว แม่ใครเนี่ย เออน่ะเออยิ้ม คิดถึงแม่ไหมลูก อืมชื่นใจจัง เอา อยากนอนก็บ่นอนสิ อืม อืมบักหลาไหมลูก
บ่ได้สาหัวให้เรียนสาเมื่อวานเรียนบ่ได้สา
ได้อีก นี่เอามายิ้มบานน่ะเออน่ะเออน่ะเออ เออน่ะ
ยิ้มบ่ลงละบาดนี้
อัน อันไหนนี่ไหนกันนะไหนนี่ไหนนี่ไหนนี่ไหน
อ่ะ หน่อย นี่หน่อย
ไหนนี่ไหนละนี่
มาคือฟอนโชว์แม่อยู่ตอนโทรมาหึ
ไหน
เกี่ยว
นี่ไหน
หน่อยนี่หน่อยพญายมักฟอนมักฟอนคือพ่อเจ้าบ่ ไปฟอนหน้าห้านใจ
นี่ไหนนี่ไหน
อืม เกี่ยวครับ นี่ <laughs> จะยิ้มสิยิ้มดีหลาย
หน้า
เช้าเช้าละลายหมดแล้ว
หน้าสิส่ำแม่แล้วเด้อเนาะ
น่ะน่ะ
หน้าสิใหญ่ส่ำแม่แล้ว
<laughs> น่าตึงออกแล้ว
มาสิส่ำกันแล้ว
อืม เวลาก็แม่ขาวก็แม่ลูก ขาวก็มูเบิดเฮือนเบิดสัน จริงจริงๆอ่ะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยยังยกมือไปแว่อะไรไปต้องเต้นหน้าห้านข้างหลาย อือหือ จ้าเอ จะเป็นอีอย่างไม่ได้ยิ้มพยายยิ้ม อืมแบบหลานนะลูก คิดถึงเกียวจังเลยคิดถึงพี่ลิตาไหมคะ คิดถึงพี่ลิตาไหมคะ
นี่ไหนกับแม่
คิดถึงพี่ลิตาไหมคะ
เพื่อนเดี๋ยวป่าที่พาไปเสริมสวย
คิดถึงพี่ลิตาไหม
ไปตัดผมมาเลย
นี่นี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อย หน่อยนะนี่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 หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อย
ปล่อยไปโลดอย่ามาเหลียวมึง
เฮ็ดมือกลางๆกลางๆคือเฮ้ย หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อย เอา เฮ้ยจะตั้ง
เป็นบ่าวค่ะเนาะเกี่ยวเนาะ
คนหล่อของแม่
เป็นบ่าวค่ะ
อุ้ย ถุงเท้ากับชุดทำไมสีเดียวกันจังเลยเนี่ยทำไมมันหล่ออย่างนี้เนี่ยฮะ ไอ้ตาโดเรมอน ไอ้ตาโดเรมอนจึงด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 ึง ไม่
เสียงกิน บ่ออก
มื้อเช้าเป็นตอน
แต่อย่างว่าค่ะคุยกับพ่อมันจามมา
คนละซองแล้ว
ว่ามันขอละซองเพราะว่า
นี่ตามหัวคนน้องมาซั่นนะ
เป็นรับได้เดี๋ยวนี้
คนละซอง
พอมันถ่ายรูปลง รับทั้งโกกีทั้งในตาอาปากกาวาอยู่ในรถ
ที่ตามบ่
ไม่เบิ่งเป็นอย่างพอมันลงในหน้าเฟซ
บ่รู้ต้องว่าติลงใหม่บ่
ลงไม่มาหัน วันนี้ วันนี้ โตเกียวมีแม่นะครับผม ห่อนเว้ยว่าสิพาออกไปบ้านนี่ลุยกับบ่คือดอกห่อน
โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนมันเป็นท่าดอก
แม่ก็จะไปผู้เดียว
ไม่ได้จังไป ไม่ได้จังไปแล้วลูกเนาะ
แม่ก็จะไปผู้เดียว ไปจอบจะข้าวสิเขามาหาลูก
ไปก็เอามาเด้อโตเกียว
เห็นหมู่ก็ให้รถแล้วนี่
อืม
ห่อนบ่เราไปแล้วห่อนแดด
เบ เบบ่ลูก
เห็นคนกับเบ
นี่ลูกว่า
ผมยาวแล้วนะเธอน่ะ
มื้ออื่นถ้าไปตาม
มันไม่หล่อแล้วนะ
ตามตามไปอุดร
อยู่ธนาคารแล้วปากห่อนหลาย
เฮ้ย เราจะไปตุ๊ดจีนบุดอน
เอาจะได้ไปอยู่บ่เลย
อืมเขาไม่ได้ไปแล้ววันที่สิบเขาอยู่สาแก้ว
บุญ
ขั้นบ่ายแต่วันที่เก้าก็สิได้ไปอยู่เนี่ย
ผู้หวานที่ก่อน
ขั้นบ่ายวันที่สิบ
โอ้ ก็จะกลับไปทางนี้เก้านะลูกเนาะ
อาจารย์สิไปตั้งแต่มื้อวันที่แปดบ่จ้าข้างร้าน
อืมนี่ตาแฮงว่าอยู่ป้าไม่มาสักทีนะ หนูไปสี่วันแล้วนะป้าหนูคิดถึงป้าแล้วเห็นว่าสาวบอกเป็น
อืม อืม เจ้าปากประแดก ไปเลยไปตั้งแต่วันที่แปดเลย ไปแปดเก้าสิบบ่ายแล้วก็จังมา สิบบ่ายแล้วก็มาพอดี
อืม
หันจะไปวันที่เก้ามันก็เมื่อยแล้ว
แม่นอีหลี
ไปแต่วันที่แปดพุ่น
เบิ่งกันดูมันสิเห็นบ่
เออ ไปแต่วันที่แปดก็ไม่นอนแปดเก้า เพราะว่าวันที่สิบยังมาสอบบ่ายแล้วแต่ก็จังมา
อืม
เพราะว่ายังเมื่อแรงพอมันก็สิไปงาน พาน้องเพลงไปงานอยู่หนองคาย
วันที่แปดบ่
วันที่สิบ
วันที่แปดมาขึ้นเฮือนจักโมงมาฮอดจักโมง มันสิฮอดเด้อกี่ติ
เวินถาหับมั้งคือว่าเวินถาหับ
บ่
ว่ามันเวินถาหับแล้วสิ มันสิบินมาหรือว่าสิขี่รถมาเลย เอา เอาหาวแล้วนั่น หาวแล้วนั่น หน่อยนี่หน่อย หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยตัดตัดตัดหน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
โอ้ได้อยู่
เจ้าเนาะ
หน่อยนะนี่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 หน่อยลูกหมอลำ ข้างเกี่ยว
หัวคักหัวคัก
หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
กินมือ
หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
ความนี่เนาะ สุดยอดอีหลี
ลูกหมอลำนี่
หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะนี่หน่อยนะนี่หน่อย
ว่า ก่อนเป็นได้เจ็ดเดือน
โอ้ยหน่อยนี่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 หน่อย
อยากข้างแล้วเด้ อยากข้างแล้วสิซื้ออันสนับเข้าให้อยู่กำลังเบิ่ง
หน่อยนี่หน่อยเอาวันเศร้าอยู่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
โอ้ ยพ่อใหญ่นี่แม่
นี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
อ่าก็สี่เปียกแล้ว
หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย เอาบัดดีพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยพี่อยากพูดเกี่ยวแบบลำไทยลำสับมาอีสานไทยปนกันใจไอ้สลามเจนนนางตะไม่ ไม่ โอเคนะครับสวัสดีครับก่อนเร็วสวัสดีครับอ๋อยังคนชอบฟอนอยู่
โอ้ยังฝานคางอยู่
หน่อย นี่หน่อยนี่หน่อย จะสร้างหลายเกี่ยว
เออถามอีโดนแล้วสิเอาก็อันเดี๋ยวเขาสิสั่งกาแฟมันเถื่อละว่าหมู่บ่เอิ้นได้บัด
ไป
สั่งคาเฟ่
นกน้อย
มันกินชาเขียวเสมอ
อ่ะหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อยวันนั้นเจ้าอยู่หน่อยนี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 ่หน่อย
น้ำลายยายแล้วลูก
หน่อย
น้ำหาอยู่หาอยู่
เจ้าก็เป็นดอนฟอนงามเถอะลูก หน่อยนี่หน่อยนะนี่หน่อยนี่หน่อยหน่อย หน่อยนะนี่หน่อยหน่อยหน่อยนะ เอาฟอนก็คักลูกเอาหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย เอาหน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย อืมไปฟังน้ำเรืองเรื่องอื่น
อยู่ค่ะเอาเย็นบ่อีโกดัง
แม่นตั้งเวทีเต็มเด้
ผู้เฒ่าก็สิได้ได้บ้านลำเลือง
สิล่ำตอนหกโมงพุ่น
อืม
สอดแจ้งบ่
บัวก็สิล่ำทอดหกทุ่มเวทีสิมางไปงานบ่ทัน
อ๋อ
แต่มื้อแรกนี่ซ้อมยามมันจะแจ้งอยู่มื้อแรกนี่ซ้อม
ไม่ได้ก็สอนบ่
ซ้อม
อ๋อมาลำนี่เลยจังโมงซะ
จังเว้น
โอ้จังเว้น
เขาเขาล่ำเดี๋ยวนี้เลยละว่า
เดี๋ยวนี้ล่ะ
ลำแล้วสมบ่
บ่แต่ว่าว่ายังมื้อเว้นนี่ก็คือนี่นะ
โอเคครับโอเคครับว่าในหนึ่งแม่นบ่ป่า
บ่สิกินอยู่บ้าน
เออ ว่าเขาสิไปกินข้าวกับนี่ลุยซะก่อน
ไม่ได้กิน
โอเคครับผมเดี๋ยวแม่จะไปบ้านนี่ลุยก่อนแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาแรงมากินปลาเผาเอ้ยหนึ่งปลา
ไม่เป็นอะไรนะ บ๊ายบายครับผม
บ๊ายบายครับผม